ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาพบกับบีอีกแล้ว วันนี้นะคะบีก็จะไปหาคุณหมอนะทุกคน บีก็มีนัดนะคะ เพื่อที่จะไปให้ยานะ ก็นี่แหละค่ะ <laughs> เราก็ได้เดินทางเข้าวินนะทุกคน แฟนบีนะก็มีนัดเหมือนกันนะ แฟนบีก็มีนัดที่จะไปหาหมอเหมือนกันนะคะ วันนี้8 โมงนะ วันนี้เราก็ต่างคนต่างมีนัดนะ ก็ เดี๋ยววันนี้นะคะบีก็จะต้องไปหาคุณหมอคนเดียว แฟนบีนะจะไปส่งบีตรงหน้าโรงพยาบาลนะ แล้วแฟนบีก็ต้องไปหาคุณหมอนะ มาดูกันนะว่าบีอะ จะคุยกับคุณหมอรู้เรื่องไหมทุกคน <laughs> นี่เป็นไงเพื่อนๆ นี่นะบีก็มาถึง โรงพยาบาลแล้วนะทุกคน บีมาคนเดียวนะวันนี้แฟนบีส่งบีนะถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วแฟนบีก็ต้อง ไปหาคุณหมอเหมือนกันนะเพื่อนๆ พอมาถึงใช่ไหม เราก็ ยื่นใบนะที่เราว่าเรามีนัดนะทุกคน เขาก็จะให้เราเข้ามาในห้องนะ ห้องนี้นะก็จะมีคนเยอะมากๆเลยนะที่เขามารับยาเหมือนบี พอมาถึงแล้วเขาก็จะให้เราเซ็นนะ เซ็นชื่อแล้วก็จะมีป้ายชื่อมาติดใส่ให้เราด้วยนะทุกคน จากนั้นนะเราก็รอเพื่อที่จะให้คุณหมอนะมาเจาะเลือดเอาไปตรวจนะทุกคน เราก็เตรียมตัวแล้ว นี่จ้า ตรงนี้ที่บีอยู่ ก็จะมีโต๊ะให้ด้วยนะทุกคน เอาไว้นั่ง นี่นะทุกคน พอเรามาถึงใช่ไหม เขาก็จะมาเจาะเราตรงนี้นะ เราจะให้ ยาตรงพอร์ตนะทุกคน เขาก็จะมาเจาะเสร็จนะ เขาก็จะเอาอันนี้คาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องเอาเลือดเราไปตรวจนะทุกคน ตรวจเสร็จเขาถึงจะเอายามาให้เรานะ แล้วตอนนี้นะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดู นะคะ เราก็มาหากินกาแฟฟรีนะทุกคน เห็นไหม นะคะ ทางโรงพยาบาลเขาจะมีนะทุกคน มีกาแฟฟรี ให้กินด้วย นี่นะทุกคน อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ ของห้องนะที่บีนั่งอยู่นะ ที่บีถ่ายให้ทุกคนดูนะ ก็เพราะว่าหิมะมันตกลงมากระทันหันนะทุกคน อากาศมันเปลี่ยนแปลงไง เดี๋ยวมันก็ลม เดี๋ยวมันก็หนาว แล้วเดี๋ยวมันก็แดดนะทุกคน แต่ตอนนี้หิมะมันตกนะคะ มันก็เลยนี่แหละ บีก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนดู แล้วก็อันนี้นะก็คือซูชินะที่แฟนซื้อมาให้นะคะ เพราะว่าแฟนจะรู้ว่าบีน่ะ กินอาหารโรงพยาบาลไม่ค่อยอยู่ท้องเนาะแกก็เลยซื้อมาให้ แล้วนี่นะก็คือบรรยากาศในการที่บีนะคะ นั่งรอเนาะในการให้ยาแล้วก็ ระหว่างที่บีให้ยานะทุกคน บีนะทุกคนบีก็จะฟังเพลงหรือว่าบีก็จะดู YouTube นะเกี่ยวกับการเรียนภาษาของบีนะทุกคน แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกเพราะว่าบีจะถ่ายทำวิดีโอก็ไม่ได้ บีก็กลัวคนอื่นเขาจะว่าไง เพราะว่าคนมันเยอะมากๆเนาะแล้วก็ เขาจะคิดว่าเราน่ะจะไปถ่ายเขาอะไรประมาณเนี้ยพอหยิบกล้องขึ้นมาทุกคนก็จะมองแบบแปลกๆอะไรประมาณนี้ นี่แหละทุกคนก็คือบรรยากาศนะในการที่ให้ยาของบีนะทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน ตอนนี้ก็ ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะทุกคน รับยาเรียบร้อยแล้วนะ อุ๊ย
Ist okay.
เดี๋ยว ตอนนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะทุกคน กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะ แต่ว่า มาสะดุดตาที่ต้นกระเทียมป่านะ ก็เลยบอกว่าให้แฟนนะคะ พาไปดูหน่อยอยากเห็น พา ให้แฟนนะ พาไปชี้จุดหมายหน่อย เดี๋ยวบีจะไปเก็บเองนะทุกคน เดี๋ยวบีจะพาทุกคนไปเก็บด้วยนะ แล้วก็วันนี้นะทุกคนระหว่างที่รอนะ ระหว่างที่แฟนเขารอเราใช่ไหม เขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะ เขาก็มีนัดเหมือนกันใช่ไหมไปหาหมอนะ แล้วเขาก็ยังใจดีดูนะ ทุกคนซื้อมะละกอให้เรานะ กลัวเราอดอาหารไทย ให้เราเอาไปตำส้มตำ ทุกคนมะละกอลูกนี้แพงมากเลยนะ Wie viel kostet das?
13,90 oder so.
โอ้13 ยูโรน้อย90 เซนต์นะ เกือบ14 ยูโรนะทุกคน ทุกคนคิดดูเอาไปคูณ35โอ้ย ถ้าเป็นบ้านเราเนาะทุกคนเนาะ โอ้ Bei uns 20 บาท ungefähr
Ja.
เอานั่นแหละทุกคนก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแฟนเนาะ เดี๋ยวบีจะพาทุกคนนะไปเก็บต้นกระเทียมนะ ถ้าสมมุติว่า แฟนพาไปชี้จุดนะทุกคน ต้นกระเทียมนะทุกคนมันก็มีแฝดด้วยนะ ถ้าเราแบบว่าเก็บผิดอันนะ มันจะมีอันที่กินได้กับอันที่กินไม่ได้นะทุกคน มันจะเข้าช่วงหน้าร้อนนะทุกคน มันเปลี่ยนเวลานะ มันก็ จะไวอีก1 ชั่วโมง Yes, Thailand is the wie viel wie spät es ist in Thailand?
Thailand wird später noch
Bei uns 4
14,
16 Uhr.
16 Uhr. Jetzt musst du 5 Stunden dazu rechnen.
Ah, 5 Stunden?
Ja.
Okay.
4 und 5 ist 9 Uhr, 21 Uhr am Abend ist.
อือฮึ ตอนนี้นะคะที่ออสเตรียนะ ตอนนี้ที่บีอัดคลิปวิดีโออยู่นะ ก็4 โมงเย็นนะทุกคน ถ้าเป็นอยู่ที่เมืองไทยก็3 ทุ่มนะ แฟนบอก เดี๋ยวบีจะไปเช็คดูอีกทีหนึ่ง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ต้นกระเทียมกันนะทุกคน บีก็เก็บครั้งแรกนะ บีก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันกินได้ อันไหนมันกินไม่ได้ เดี๋ยว ก็ จะลองไปดูก่อนนะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูด้วยนะ ว่ามันเป็นยังไงนะ ทุกคนนี่นะ แฟนบีพาบีมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวบีจะพาทุกคนนะไปดูป่ากระเทียมนะคะ ตัวนี้ komm her. โอ้ ใช่ไหม Alles oder? Dann jetzt. อือฮึ
Ja.
Alles alles โอเค Ach so. แล้ว Kann alles nehmen oder?
Ja.
อุ้ย อุ้ย Muss mit die Messer oder Schatz?
Ist egal, ne? Bei uns isst man nur die Blätter normal hier ist sie stehen.
Ach so. Okay.
Ja, genug für heute.
Noch ein bisschen bitte. เดี๋ยวให้แฟนเก็บดีกว่า เดี๋ยว พรุ่งนี้เดี๋ยวบีจะพามาเก็บนะทุกคน มีแต่กระเทียมป่า โอเคนะทุกคน ตอนนี้บีก็มาถึงบ้านแล้วใช่ไหม เมื่อกี้นะคะ แฟนของบีนะเขาไปชี้จุดมานะว่า ให้ไปเก็บกระเทียมป่าตรงไหน เพราะว่าวันนี้ แกบอกว่าให้บีไปเก็บเอาพรุ่งนี้นะ เพราะว่าวันนี้แกเหนื่อยทุกคน แกเพลีย แกก็เลยว่าแกไม่รอ บีก็เลยได้มานิดนึงนะทุกคน ดู กระเทียมป่า เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวบีจะไปเก็บนะทุกคน โอเค แล้วก็แฟนก็ซื้อมะละกอมาให้นะทุกคน ดูลูกเบ้อเร่อเลย แล้วก็บีนะเป็นคนชอบกินทุเรียนมาก แต่ว่าที่ยุโรปใช่ไหมทุกคน มันไม่ค่อยมีทุเรียนนะ แฟนก็เลยซื้อเป็นแบบขนมเปี๊ยะนะทุกคน เป็นขนมเปี๊ยะไส้ทุเรียนมาให้นะ ซื้อมาสี่กล่องเลยนะทุกคน เอาละค่ะ ทุกคน บีก็มาอัปเดตชีวิตวันนี้นะ วันนี้บีมีนัดไปหาหมอนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ดีใจมากๆเลย เพราะว่าได้รู้ที่เก็บกระเทียมป่าแล้วนะ เดี๋ยวบีจะพาทุกคนไปนะคะ เอาละค่ะ ถ้าชอบคลิปของบีนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งไว้รอนะคะ เดี๋ยวบีจะพาไปเก็บกระเทียมป่านะทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมนะคะวิดีโอของบีนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้บีไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ